สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมนะครับจะพาทุกๆคนนะครับมายิงปลาบนต้นไม้นะครับ ที่หมายของเราก็จะเป็นลำคลองนะฮะ นี่ นี่ มีปลากำลังขึ้นอยู่ฮะโอเคเดี๋ยวไปยิงกันเลยไป นี่ฮะมันลอยหัวอยู่ครับไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ขอลองใหม่ โดนไหม โอ้ยเปล่าครับผม มันหลบหนีซะก่อน ยังไวอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงใหม่ครับ ผักตบ คอตกเลยครับน่าจะมีการฉีดยาฮะเดี๋ยวเราย้ายหมายใหม่ครับผม เอาละครับ โดนไหมเอาสายวิ่งครับผม โอ้โหหลังจากรอตั้งนานโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่แน่นอนฮะ โอ้โห โอ้โหหลังจากรอนานฮะ ดูครับดูกัน โอ้โห น่าจะใหญ่ฮะ โอ้โห นี่เจอตัวแล้ว โอ้โห ฉลองปืนใหม่ครับวันนี้ เมื่อกี้มาคู่ครับผม หลังจากที่เปลี่ยนหมายมา มาดูกันครับว่าตัวใหญ่ไหม ก็พอได้นะโหเกือบหลุดไปแล้ว โดนหาง ใจสวยครับ นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้เกือบขาด ใสสวยครับใสโลกว่าฮะอย่างนี้โอ้โหดูแม่ โอ้โห มาคู่เลยฮะสองตัว กะจะยิงซ้อนนะ <laughs> โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับ นี่เดี๋ยวนั่งดูอีก ตอนนี้ยิงปลาช่อนไปแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยหลุดแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้โห อืม ไม่ได้ถ่ายให้ดูฮะ ตัวหามเลย <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ไอช่อนครับผม ไอช่อนครับผม ไอช่อนฮะ ไม่เหลือครับงานนี้ สายวิ่งเลย อู้ สายวิ่งครับ ไอช่อน เรียบร้อยครับ เดี๋ยว พับกล้องให้ดีกัน คน นี่ ถ่ายเองครับ นี่ ไอช่อนขึ้นจิบน้ำใช่ไหม สองครั้งแล้ว อันนี้รอบสอง โดนเลย นี่ครับ ไซส์สวยๆเลย ไอช่อน นี่ ทุกคนไซส์สวยฮะ ไอช่อน สองแต้มครับว้ายหมานจริงฮะ ปืนใหม่ โอ้โห นี่ครับผลงานของเราครับก็ได้ปลานิลหนึ่งตัวแล้วก็ปลาช่อนอีกหนึ่งตัวนะครับ ได้สองตัว ส่วนปลาช่อนนั้นก็ ผมแบ่งให้เพื่อนไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนมาก็ บอกให้เอาไปต้มนะครับ ก็เลยให้เพื่อนไปนะฮะก็แบ่งกันกินนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง นี่มันหมานปืนใหม่ <laughs> ซื้อต่อเข้ามาเนี่ยอันเนี้ย <laughs> สวยไหมทุกคน นี่ สวัสดีครับ